สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของว่างง่ายๆกันนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบในชีสนะคะ วันนี้เราจะชวนมาทำเป็น broccoli อบชีสค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อย เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมี broccoli ค่ะ เราใช้เป็น broccoli แบบที่เขาแช่แข็งมานะคะ แต่จริงๆใช้แบบสดหรือว่าแบบลวกแล้วก็ได้นะ อันนี้เราใช้ทั้งหมด สองร้อย กรัมนะคะมีวิปปิ้งครีมค่ะ วิปปิ้งครีมเนี่ยเราใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็มีชีสนะคะ มากน้อยก็แล้วแต่เราจะใส่ มีพริกไทย เกลือ ออริกาโน ของพวกนี้ก็เหมือนกัน เราชอบรสชาติประมาณไหนเราก็ปรุงเองได้เลยนะ วัตถุดิบหลักๆก็มีประมาณนี้ค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เราจะเริ่มจากเอา broccoli เนี่ยมาผัดก่อน จริงๆปกติเขาจะใช้เนยผัดก็ได้ olive oil ก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยในตัว broccoli อบชีสเนี่ยเราจะใช้เราจะใส่ตัวชีสลงไปในตัว broccoli ด้วยก็เลยจะไม่ใส่ความมันอะไรเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะเลี่ยนเกินนะ เราจะผัด broccoli นะคะกับพวกเกลือพริกไทยแล้วก็ออริกาโนนะตอนนี้นะคะเราก็ผัดมาจนตัว broccoli ของเราเนี่ยมีความร้อนๆแล้วนะคะ แล้วก็หอมกลิ่นพวกเครื่องเทศมากเลย จากนั้นเราก็จะใส่วิปปิ้งครีมลงไปนะคะ แล้วก็ผัดเขานะคะ ให้ครีมเนี่ยมีความแห้งลงกว่านี้อีกหน่อยพอเราผัดมาสักพักนะคะ ให้ครีมเขามีความแห้งลงนิดนึง เราก็ชิมรสชาตินะคะ มันจะยังแบบจืดๆ เค็มอ่อนๆนิดนึง เราก็ปรุงเพิ่มได้เลยนะ เราจะใส่เกลือใส่พริกไทยใส่ออริกาโน ออริกาโนเพิ่มก็ได้นะคะ พอเราได้รสชาติที่ค่อนข้างจะถูกใจแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าเราจะใส่ความมันความนัวลงไปในตัวผัดของ broccoli ด้วยเนี่ย เราก็เลยจะใส่ชีสลงไปด้วยนะคะ อันนี้ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ จะค่อยเอาไว้โรยหน้าทีเดียวก็ได้ แต่ว่าเราอยากใส่ให้ตัวครีมเนี่ยมันมีความแบบข้นๆนัวๆด้วยนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยตอนนี้นะคะเราก็ผัดจนชีสครีมแล้วก็ broccoli เนี่ยเขามีความแห้งลงประมาณนี้นะคะ ข้นๆขึ้นแบบนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วเพื่อนๆทุกอย่างคือสุกดีเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาเขาไปใส่ภาชนะที่เราจะเอาเข้าอบกันนะคะ เอาบรอกโคลีที่เราผัดเอาไว้เนี่ยนะคะ มาใส่ลงไปในภาชนะที่เราจะนำเข้าอบนะ หลังจากที่เราเอาเขาใส่ลงไปในถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก่อนที่เราจะนำเข้าอบเราก็จะต้องใส่ชีสลงไปด้วย วันนี้เราใช้เป็นชีสแผ่นแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันติดตู้เย็นมีแบบนี้นะ เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะนำเข้าอบกัน โดยวิธีการอบก็จะอบที่อุณหภูมิสูงสุดนะคะ ของเราก็จะอยู่ที่ สองร้อย องศานะ เราใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันอบเอานะคะ แต่ว่าถ้าใครใช้เตาอบก็ได้เหมือนกันนะ ก็อบที่อุณหภูมิสูงสุดเหมือนกัน พวกเตาอบก็จะเป็น สองร้อยสามสิบ ประมาณนั้นนะเนาะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาอบอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงแปด นาที หรือจนกว่าหน้าชีสของเราเนี่ยจะมีความเกรียมตามที่เราชอบนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราเอาเข้าอบกันได้เลย อบเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราอบประมาณ แปด นาทีนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวเราเตรียมเอาเขาไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของบล็อคโคลี่อบชีสของเราในวันนี้ ทำง่ายมากแล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ ใครที่อยากรู้ว่ารสชาติเป็นไงก็ต้องลองเอาไปทำกินกันดูค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเพิ่มความหอมความหวานให้กับตัวนี้เนี่ยนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่หัวหอมสับลงไปผัดกับตัวบล็อคโคลี่ได้เลยนะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้อยากจะใส่อยากให้มันมีแต่บล็อคโคลี่อย่างเดียวเลยนะคะ ก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้นะ จริงๆการทำอาหารมันไม่มีผิดมีถูกเลยอยากใส่อะไรก็ใส่ไม่อยากใส่อะไรก็ไม่ต้องใส่นะคะ บางอย่างเราไม่กินเราก็ไม่ต้องใส่เนาะ มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกัน ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ